เอาสัญญาณมา FC ดอนม่วงทักทายลูกนี้ออกหลังเลยครับเป็นตั้งเตะของ มาช้าเกินเวลาที่กำหนดก็ แพ้บายไปในทันทีนะครับ ครับ ทีมงาน โชคตระกูล ทุ่มมาบอลของ FC ดอนม่วงเซตคืนกลับไป จ่ายไปลูกนี้ไปเกือบไปเข้าทางโชคตระกูลเครือ ยังกันอยู่กลางสนาม เลาะลุยขึ้นมาไปได้ไหม อยู่ที่หมายเลข4พลิกลูกนี้ไม่ได้ครับเป็นบอลของ ดอนม่วง เข้ามาที่หมายเลข15ยกมาลูกนี้ มองซ้ำได้ไหมยังไม่ได้ ผู้รักษาประตูทุบออกมาอยู่ที่หมายเลข7เปลี่ยนไปลูกนี้ไปเข้าทางโชคตระกูลเครือว่ายังไงกระชากไปทางขวาสกัดออกด้านข้างไปก่อน สูสีอยู่นะครับทรงบอลของคู่นี้ ยกมาไม่ผ่านกองหลังของโชคตระกูลเครือ อย่างนี้ทุ่มนะครับ FC ดอนม่วง ทุ่มไกลมาลูกนี้หม่งสกัดออกมาได้ซ้ำอีกทีลูกนี้เข้ามือผู้รักษาประตู หาเพื่อนอยู่ไปทางไหนดีเตะมาลูกนี้ว่ายังไงทีมงานเพื่อนนายแซกยังได้อยู่ ยังไม่ออกออกไปทางขวา ออกไปทางขวาโอกาสมาแล้วยิงไม่ยิงแล้วนี่โอ้โห เข้ามือผู้รักษาประตูยัง0-0อยู่ ทักทายของทีมงานเพื่อนนายแซก เกือบขึ้นนำเหมือนกัน เปิดมา เอาหม่งลูกนี้เกือบเสียเหมือนกันยกมา บอลลงได้กระชากมาลูกนี้ เสียบอลให้กับ FC ดอนม่วงแทงลูกนี้บังมิดไหมบังมิดไม่มิดออกหลังเลยครับเป็นตั้งเตะของ โชคตระกูลเครือ แล้วไปหลบสวยกระชากขึ้นมากระชากหลบหนึ่งไม่ผ่านตัวสุดท้ายของ FC ดอนม่วง ยังไงโยกลงไป แต่ถึงมาตรงนี้ยังติดโชค เข้ามือผู้รักษาประตู วางเร็วออกมาที่ สี่ของ เข้ากลางไป ออกเดินเข้าไป เป็นกันไหนครับ 11 0-0 อยู่นะครับ ยกไปจังหวะนี้มงจอหน้าประตู ดีขึ้นนะครับเริ่มดีกว่าเมื่อเช้าเยอะเลยครับ ทีมงาน แค่มองครับ จริงครับทีมงานเพื่อนในแฟน เอ้า ขึ้นมาดอนม่วงสับไกลลูกนี้ ที่ใช่หรอก เอาลุยมาของ ดอนม่วง มาที่หมายเลข7ออกมาที่หมายเลข4กระชากไป สับไม่สับเปิดไปลูกนี้ติดผู้รักษาประตู แซงซ้ายมีขวามีจริงไม่ติดเพื่อนตัวเองเฉยเลย การเราด้านข้าง ส่งคืนมาที่หมายเลข13 ลูกนี้ จานว่าไง จานไม่ว่าอะไรครับ บอลของหมายเลข10เดียวครับจานไม่ว่าอะไร เลาะลุยขึ้นมา ฟรีคิกของดอนม่วงยิงเลย ข้ามทางนะครับ ออกมาทางซ้าย โดนตัดเลยครับทีมงานดอนม่วงครับไม่ผ่านโยก ทางเกือบก้านคอเหมือนกัน หกยิงเลยโอ้ย ยิงไม่ถนัดครับมันโดนเบียดด้วย การออกข้างๆไป สัญญาณฟาวล์ ลูกนี้ รวบลูกนี้อ่านมาเลยฟรีคิก ซัดลูกนี้ลูกตีกำแพงครับ ครับหมดเวลาแรกครับ อยู่ ผลต่อการเสี่ยงที่ตามประตูนะครับก็จะไม่ดูเป็นแฟนบอลนะครับ เราชอบคุณเพื่อนตอนนี้ซ้ำอีกโอ้โห เซฟได้แล้วซ้ำอีกทีครับหลุดกรอบออกไปครับโอ้ยัง 0-0 อยู่ ทีมงานเพื่อนในแซกคือผู้รักษาประตู วางเร็วมาที่23ครับของดอนม่วง ไปทางซ้าย ยิงลุย ดอนม่วงก็ต้องไม่อยากไปวัดกันกับน้องหมูป่านะครับ เลาะลุยขึ้นมา สามาลุยเข้าทาง ดอนม่วงออกไปทางขวา ลูกนี้ เข้ามือผู้รักษาประตู ลงมาลูก จะ ปั่นเข้าประตูได้หรือไม่หรือจะปั่นหรือจะเปิดครับแรงแล้วล็อกเข้าแล้ว นี่ว่ายังไงเท้าซ้ายปั่นตรงนี้ทุ่มออกมาได้ทีมงานดอนม่วงเกี่ยวมาได้ไหม ตามมาไงตีที่อีกครั้งครับของโชคตระกูลเครือ สามลูกนี้ติดกำแพงครับ ดอนม่วงจะสวนแล้วได้ยังไงช้าไปครับโดนฉก ยังไม่เคลียร์ครับ ยังไม่ปล่อยบอลออกทีมงานเอาไปก็ติด ตามออกมา ที่หมายเลข2ทางขวา โยน ย้อยไปเข้ามือผู้รักษาประตู ครับหลุดมือยังขวาไม่ได้เลย ครับบอล สองโชคตระกูลเครือหมายเลข9แต่งเข้าซ้ายตับด้วยซ้ายติดกองหลังของทางดอนม่วงหาจังหวะซ้ำอยู่มงชงไปทางขวาอยู่ที่11กระชากไปยังหาเดี๋ยวเปิดไม่ได้เข้าซ้ายมาตกไปให้ใครล่ะ15ทันไหมควบมายังทันอยู่ยังไม่ให้ออก เปิดเอา ไปอีก กินยากเหมือนกันครับน้องหมูป่าดีไม่กล้าเอง ของ โชคตระกูลเครือเปิดมาลูกนี้ยังไงได้ไหม อีกสับไม่สับตีบล็อก สวนได้ไหม FC ดอนม่วง ไปไม่ได้หัว ลงไปทางซ้ายจังหวะนี้ว่ายังไง ครับ รายการนี้เสมอไม่มีแบ่งแต้มครับ โอกาสของโชคตระกูลเครือยิงไม่ยิงยิงยิงแล้วเนี่ยโอ้ยปัดไม่ได้ โอ้ยเกือบไปเหมือนกันเกือบ 1-0 แล้ว ยัง 0-0 อยู่ เอาให้ได้ในเวลาไม่อยากโดนจุดโทษเปิดลูกนี้โอ้โห สกอร์แรกกันอยู่สกอร์แรกจะเป็นของสีไหนสีดำหรือสีเขียวสีดำปลูกอยู่สับยิงแป๊ก ซ้ำอีกทีได้ไหม ยังมองสกอร์ไม่ได้ ยังไง ได้ไหม การว่าไงการไม่ว่าอะไรเอาครับบุกขึ้นมาลุยขึ้นมา2-1ซ้ายมีว่ายังไงสับยิงตัดเข้าป่าไปเลยครับโอ้โห โอ้ แทงออกไปทางซ้าย นะครับแบบที่สองของโชคตระกูลเครือ ได้ครับจังหวะนี้ลุยสกัดมาด้วยกัน ไอ้ครับดอนม่วงแล้วซัดไปติด ซ้ำอีกทีได้ไหมเตะสกัดลงกันที่เซตเดี๋ยววันลงสวยครับจังหวะนี้แทงมาเลยตะวันยิงโอ้ยเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว เรียบร้อยครับโอ้ทีมงานโชคตระกูลเครือออกนำไปแล้ว1-0ครับ เอาแล้ว ทีมงานโชคตระกูลเครือครับก็เพิ่มโอกาสในการเข้ารอบตัวเองมาแต่ว่า FC ดอนม่วงนัดที่2ก็ไปเจอกับน้องหมูป่ารีเบคก้าก็ถือว่าแข็งแกร่งนะครับ เอ้า 1-0นะครับ ไฟดำออกนำไฟเขียวไปแล้ว เอ้าชกลูกนี้เกือบได้เหมือนกันดอนม่วงครับนิ่งไม่ได้นะครับโดนโชคตระกูลเครือ อยู่นาน ปาดลงขึ้นมา ตั้งลูกนี้โอ้โหรอไป ไปครับ มาลูกนี้มองสกัดเราด้านข้างไป น้องหมูป่ามีสองที ตอนม่วง หมดเวลาการแข่งขันครับโชคตระกูลเครือก็ในแซกฝังวันทีเอ็มเอาชนะ ได้ด้วยสกอร์1-0นะครับ เอ็มนะครับในช่วง เดี๋ยวดูเวลาก่อนช่วงบ่าย 3 นาทีนะครับ สายนี้ก็ยังต้องลุ้นอยู่นะครับว่าทีมไหนจะเข้ารอบตกรอบนะครับถ้า FC ดอนม่วงนะครับไปชนะน้องหมูป่าบีบีก้าเอ็มได้ก็จะมี3แต้มเท่ากัน3ก็จะจับฉลากนะครับแต่ถ้าน้องหมูป่าบีบีก้าเอ็มเอาชนะ ดอนม่วงไปได้ก็จะ เป็นที่หนึ่งของสายนะครับส่วนโชคตระกูลเครือก็จะเป็นที่สองของสาย นัดสุดท้ายเลยนะครับของสาย A นะครับ